สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่สมคิดบางใหญ่นะคะ วันนี้พี่จะมาคุยเกี่ยวเรื่องสุขภาพล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธนะคะ ว่าเมื่ออายุเราห้าสิบขึ้นไปแล้วเนี่ย ปัญหาของเราคือสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องความดัน ไขมัน ไมเกรน กระเพาะปัสสาวะ สิ่งต่างๆร่างกายเรานะคะ แม้กระทั่งปวดหัวเข่า ไต นะสารพัดโรคที่ทุกคนมีอยู่นะคะ วันนี้พี่มีเรื่องราวดีๆนะคะ ในการที่จะดูแลร่างกายเราให้แข็งแรง โดยการที่เราจะมาคุยกับจิตใต้สำนึกของเราให้เขาช่วยดูแลเรานะคะ โดยการว่า ก่อนนอนนะคะ ให้เราคุยกับจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ว่า จิตใต้สำนึกที่รัก ด้วยความรับรู้ เชิงบวกของคุณนะคะ จากวันนี้ไปเนี่ยฉันจะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ ต่อไปนี้ คุณเป็นคนดูแล หัวใจฉัน ตับฉัน ตับอ่อนของฉัน ไต ม้าม ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะ และอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหมดในร่างกาย กลับมาทำหน้าที่ได้ดี เป็นปกติทุกอย่าง ต่อไปนี้ ฉันจะมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกับวัยรุ่น เหมือนหนุ่มสาวทั่วๆไป เต็มไปด้วยเรี่ยวแรง ความ กระปี้กระเป๋า อารมณ์ดี และรู้สึกว่าสุขภาพ สมรรถภาพ ที่ กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ฉันขอขอบคุณ ที่จิตสำนึกที่รัก คุณน่ะที่คอยช่วยดูแล ร่างกายนี้ให้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักคุณนะ ขอบคุณนะ เราพูดนี้ทุกวันทุกวันนะคะ พูดทุกวันทุกวันคุณจะรู้สึกว่าปาฏิหาริย์มีจริง นะคะ อยากให้ทุกๆคน พูดฝึกดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่จะเขียนรายละเอียดลงไปในใต้คอมเมนต์นะคะว่าพูดยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย I love you ทุกๆคนค่ะ